พอแพรพอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็ porpear พาเสียววันนี้มาต่อเนื่องจากเรื่องเมื่อวานกันสักเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของเซ็กส์กับความรักนะคะ เมื่อวานเรารู้กันไปบ้างแล้วในเรื่องของวิวัฒนาการ แล้วก็เรื่องของฮอร์โมนกับสารสื่อประสาทต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเซ็กส์แล้วก็ความรักนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องความรักค่ะ ว่าความรักคืออะไร ความหมายของความรักแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะคะ ในทางการแพทย์พูดเลยว่ามันไม่ได้มี definition หรือว่าความหมายออกมาชัดเจนว่าความรักต้องเป็นแบบนี้แบบนี้คือไม่มีนะคะ แต่ว่ามันก็มีคนที่พยายามที่จะคิดหาคำอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยว่าเมื่อเกิดความรักแล้วจะมีอะไรบ้างจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งก็อย่างที่เล่าไปเมื่อ EP ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปย้อนฟังกันได้ว่ามันมีฮอร์โมนอะไร ซึ่งหลักๆก็จะเป็นฮอร์โมนออกซิโทซินในเรื่องของความรัก ซึ่งเราจะเรียกว่า love hormone เลย และมีสารสื่อประสาทตัวอื่นๆ ก็คือโดปามีนกับซีโรโทนินนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความรักด้วย ซึ่งจริงๆ นอกเหนือจากเนี้ยมันอาจจะมีตัวอื่นอีกสักเล็กน้อย เช่น อาจจะมีอะดรีนาลีน ซึ่งหลั่งทำให้เรารู้สึกหัวใจเต้นเร็วหน้าแดง เวลาเราเขินเรารู้สึกชอบอะ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นฮอร์โมนที่เราหลั่งออกมาทำให้เรามีความอยาก มีแบบความต้องการทางเพศ ก็เป็นไปได้ แต่ถามว่าตัวหลักๆของความรักเลยก็คือออกซิโทซิน โดปามีน เซโรโทนินนะคะ วันนี้นะคะที่จะมาพูดคือเรื่องเซ็กส์ความรักและความสัมพันธ์ค่ะ สาเหตุที่ต้องมาพูดเรื่องนี้ที่รู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน คนที่หย่าร้างที่เลิกลากันเนี่ย 80% เกิดจากเซ็กส์ค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจริงหรือเปล่า เขาอาจจะไม่เข้าใจกันมากกว่า หรือเขามีเมียน้อยหรืออะไรก็ตาม แต่ต้นเหตุของการมีเมียน้อย ก็อาจจะเป็นจากเรื่องเซ็กส์ ต้นเหตุที่เซ็กส์มีปัญหา เพราะเราไม่คุยกัน เพราะเราไม่ทำความเข้าใจกันนะคะ ก็วันนี้เลยคิดว่าอยากจะมาเล่าในเรื่องของความรักว่ามันคืออะไร ให้เราคิดหาคำตอบว่าความรักในคู่ของเราเป็นแบบไหน เพราะความรัก ในความหมายของแต่ละคนในแต่ละคู่บอกเลยว่ามันแตกต่างกันนะคะและอันที่2ที่จะมาพูดก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าความรักกับเซ็กเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์แบบไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยนะคะ ทีนี้ถ้ามาถามกันว่าแล้วอะไรทำให้เรามีความรักที่ยาวนานได้เป็น long term relationship ได้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคือความเข้าใจค่ะ ความเข้าใจเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆของความรัก ความเข้าใจและต้องพูดคุยกันด้วย เพื่อให้ได้เข้าใจว่าแต่ละคนมีความคิดแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์หรือเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของความรักค่ะ ความรักเนี่ยไม่มี definition ที่ชัดเจน แต่ก็มีนักจิตวิทยาหลายๆคนที่เขาพยายามหาว่าความรักคืออะไรกันแน่ แล้วก็มีหลายๆทฤษฎีเลยนะคะ แต่วันนี้ทฤษฎีที่จะเอามาพูดเนี่ยเป็นทฤษฎีที่มีการใช้กันอย่างค่อนข้างกว้างขวางเหมือนกัน เราจะเรียกว่า Triangular Theory of Love ก็คือเป็นสามเหลี่ยมความรักนะคะ ถ้าเรียกง่ายๆ ซึ่งทฤษฎีนี้นะคะ ก็คิดค้นโดยนักจิตวิทยาคนหนึ่ง ชื่อคุณโรเบิร์ต เจ สเตนเบิร์กนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นศาสตราจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อเมริกานะคะ ก็ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ กว้างขวางมากในวงการ แล้วก็มีคนเอามาใช้กันเยอะ ก็คือสามเหลี่ยมความรักนะคะ ถ้ามองเนี่ยสามเหลี่ยม เดี๋ยวยังไงหมอจะมาเอาอันเนี้ยมาเล่าแบบว่าให้เห็นภาพอีกที แต่อันเนี้ยเป็นพอดแคสต์นะคะ ขออนุญาตพูดไปก่อน คือตัวสามเหลี่ยมเอง ถ้าเรามองว่าสามเหลี่ยมมี3มุมถูกไหมคะ 3มุมของเขาอะคือมุมคือที่เป็นหัวใจหลักของความรักเลย 3 อย่าง 1 ก็คือความผูกพันหรือว่า intimacy ค่ะ ความผูกพันก็หมายถึงความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนม ความสัมพันธ์แบบ แน่นแฟ้นแบบนี้นะคะ 2 ก็คือเรื่องของความหลงใหลหรือว่า passion คืออันนี้จะเป็นเน้นเรื่องของลักษณะภายนอก ว่าแบบคนนี้ดูดึงดูดเราดูเป็นความสัมพันธ์ทางกายว่าง่ายๆ สุดท้ายคือเรื่องของ commitment ก็คือข้อผูกมัดพันธสัญญา เรามองแล้วว่าเราอยากจะอยู่กับคนนี้ไปยาวๆ ถ้าเรามีความรักแบบครบทุกองค์ประกอบ คือเราผูกพันด้วย เรา passion หลงไหลในร่างกายของคนคนนี้ด้วย และเราอยากจะอยู่กับคนคนนี้ตลอดไปด้วย คือถ้าเรามี3อย่างนี้เลย เราจะถือว่าเป็นรักที่แบบสมบูรณ์แบบอะค่ะ เป็นความรักในอุดมคติ ทีนี้ถ้าเราไม่มีครบล่ะ มันเป็นอะไรหรือเปล่า มันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่เราแค่ต้องเข้าใจว่าคู่ของเรากับเราอะมันเป็นความรักแบบไหนเท่านั้นเอง ทีนี้จะมายกตัวอย่างว่าสมมุติว่าเรามีแค่อย่างเดียวเลย เช่น เราแค่ผูกพันกับคนนี้เลย เราแค่แบบเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน อันนี้จะเรียกว่าไลค์ ก็คือเราชอบคนนี้ เราชอบมิตรภาพต่อคนนี้ แต่เรายังไม่ได้ passion ไม่ได้อยากจะชอบร่างกายเขา ไม่ได้อยากมีเซ็กกับเขา หรือว่าไม่ได้อยากมีพันธสัญญากับเขาว่าจะแต่งงานกับคนนี้ อันนี้คือแค่ไลค์เฉยๆ คือชอบอย่างเดียว อันนี้คือความผูกพัน อันที่2คือถ้ามีแค่ passion อย่างเดียวคืออะไร passion อย่างเดียวแบบหลงไหลเหมือนเราเห็นแล้ว คือเราชอบภายนอกอะ คือรักแรกพบเหมือนเราเห็นปุ๊บปิ๊งเลย แต่เรายังไม่ทันคิดเรื่องอื่นเลยนะ ว่าเราจะอยู่กับคนนี้ไหม แล้วก็เรายังไม่เคยสนิทสนมกับคนนี้เลย อันเนี้ยคือเหมือนเป็นรักแรกพบ ถ้าเป็นอันที่3ก็คือมี commitment อย่างเดียว เช่น ว่าง่ายๆเหมือนคลุมถุงชน เราจะเรียกว่า empty love คือไม่ได้รักและไม่เคยผูกพันกันมาก่อน แต่จำเป็นต้องมี commitment กัน ถ้าอันเนี้ยมันก็คือเป็นเหมือนกับรักที่ว่างเปล่า แต่ถามว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดไปไหม มันอาจจะไม่ใช่ไง เมื่อวันหนึ่งคุณได้ไปผูกพันกับเขา คุณอาจจะเป็นผูกพันร่วมกับ commitment หรือถ้าคุณได้ไปมีเซ็กกับเขาในที่สุด คุณก็อาจจะเป็นรักที่สมบูรณ์แบบกับเขาก็ได้ แต่อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เป็นยังไง ทีนี้แต่ถ้าสมมุติเราชอบแล้วเราก็มี passion ด้วย ก็คือเรามี intimacy แหละ และเราก็มี passion ร่วมกัน อันนี้ก็จะเป็น romantic love และเราแบบชอบด้วยสนิทสนมด้วย มีรักที่ร้อนแรงด้วย แต่คนนี้เราอาจจะยังไม่ทันคิดว่าเราจะมี commitment ไหม ถ้าอีกกรณีนึงก็คือเรามี intimacy และเราก็จะอยากมี commitment กับเขา อันนี้เหมือนเป็นรักแบบเพื่อน ซึ่งก็มีหลายคนนะที่เป็นแบบนี้ คือจะใช้ชีวิตอยู่กับคนเนี้ยไปเรื่อยๆ แต่อยู่แบบเพื่อน ถามว่ามีความต้องการทางเพศแบบอยากมีเซ็กกับคนนี้ หรือชอบแบบ passion ร่างกายของคนนี้ขนาดนั้นไหม อาจจะไม่ใช่ แบบสุดท้ายก็คือมี commitment และมี passion เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บตัดสินใจจะแต่งงานกับคนนี้เลย อันนี้เราอาจจะมองว่าเหมือนฉาบฉวยนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ คือแปลว่าเราหลงลุ่มหลงในคนนี้แล้ว แล้วเราอยากจะอยู่กับคนนี้ อันนี้ก็จะเป็นรักอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นรักเนี่ย ถ้ามองแบบเนี้ยคือมีทั้งหมด 8 แบบเลย 8 แบบคืออะไร ถ้าครบ 3 มุมใช่ไหมคะ ก็แบบหนึ่งคือรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ถ้ามุมใดมุมหนึ่ง ก็อย่างที่บอกก็คือชอบ รักแรกพบหรือว่ารักว่างเปล่า แต่ถ้าเป็นมี2อย่างก็จะเป็นรักโรแมนติก รักที่แบบอยู่เหมือนเพื่อน แล้วก็รักแบบฉาบฉวย ซึ่งอันสุดท้าย ก็คือไม่รักเลย คือไม่มีอะไรอยู่ในวงจรสามเหลี่ยมนี้เลย ถ้าไม่มีอะไรเลยก็คือเรียกว่าไม่รัก คือเป็นคนเฉยๆ เป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้มีองค์ประกอบมีอะไรร่วมกัน อันนั้นก็คือไม่รักนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้เข้าใจคือทุกความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้เราคิดแบบนี้ วันหน้าเราคิดอีกแบบ เราคิดแบบนี้ คู่เราก็อาจจะคิดอีกแบบ ซึ่งทฤษฎีเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวที่เราจะต้องมานั่งแบบจำกัดความคิดเรื่องความรักของเรา มันอาจจะเป็นแค่ตัวที่ทำให้เราอะช่วยประเมินความรักของเรากับคนรอบข้างเฉยๆว่าเรารักคนนี้ในลักษณะไหน และเราต้องพัฒนาตัวเราให้องค์ประกอบไหนที่เราขาด เราควรจะต้องพัฒนาองค์ประกอบส่วนไหนเพื่อให้เราอยู่กับคนรักเราไปได้ เช่น ถ้าเรามองว่าเราอยากอยู่กับคนนี้เหมือนเพื่อน แต่ว่าเราไม่ได้มีความหลงใหลในตัวเขาเลย แต่ผู้ชายคนนี้เราก็รู้สึกว่าเขาก็ดีกับเรา เราพูดคุยกับเขา เขาก็อยากมี passion กับเรา อยากมีเซ็กกับเรา เราก็ต้องมาคิดแล้วว่า แล้วเราทำให้เป็นแบบนั้นได้หรือเปล่า เหมือนเราพัฒนาตัวเราให้เป็นแบบนั้นได้หรือเปล่า เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เรื่องรักกับเรื่องเซ็กส์อยากจะให้แยกออกจากกันก่อนว่า เรื่องรักก็คืออย่างที่บอกว่ามันมี3มุมให้ลองไปคิดดู แต่ถ้าเป็นเรื่องของเซ็กส์เนี่ย คือเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่า เรารักคนนี้เราเลยต้องยอมมีเซ็กส์กับคนนี้ทั้งที่เราไม่อยากมี จริงๆเราไม่ต้องทำแบบนั้น มันเป็นความยินยอมของเรานะคะ เราอย่าไปฟังคนที่พูดว่าพอไม่รักเราใช่ไหมเลยไม่ยอมมีเซ็กส์กับเรา มันไม่เกี่ยว อันเนี้ยมันเป็นความยินยอมความต้องการของเรา เราต้องเคลียร์ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ และถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ต้องการมีเซ็กส์จริงๆ เราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจ ไม่งั้นเราก็จะมีปัญหาตามมาในอนาคตได้นะคะ และสิ่งที่เราต้องเคลียร์กับคนรอบข้างก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีเซ็กส์กันอยู่เนี่ย เราอยากมี commitment หรือเปล่า เช่น เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเซ็กส์กับเธอมาตั้งนานแล้ว ทำไมเราจะไม่ได้แต่งงานกันหรอ เราจะไม่ได้อยู่กันตลอดไปหรือเปล่า อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น ซึ่งเขาก็ไม่ผิดนะคะ ก็คือมุมมองความรักของเขาอะมันเป็นอีกแบบนึง แต่มุมมองเราเป็นอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งสิ่งที่คิดว่าควรที่ต้องเคลียร์ว่าแบบ relationship เราเป็นแบบไหน สิ่งที่เราต้องคุยกันให้เราเข้าใจนะคะ ความเข้าใจสำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปแล้ว มีเรื่องอะไรบ้าง 1 คือเราอยากมี commitment กันหรือเปล่า เช่น เรามองว่าจะแต่งงานกันไหม มี long term dating ไหม มีเลี้ยงลูกไหม อยากอยู่บ้านเดียวกันไหม แบบนี้นะคะ 2 ก็คือเราชอบแบบโรแมนติก หรือเราชอบแบบเพื่อนๆ แบบ friendship เฉยๆ แบบไม่ได้เน้นไปทางโรแมนติกหรือเปล่า ชอบแบบไหน 3 ก็คือในเรื่องของเซ็กส์ ว่าเรา prefer เซ็กส์มากน้อยแค่ไหน ลักษณะของเซ็กส์เป็นแบบไหน 4 เนี่ยก็คือในเรื่องของ เราเป็น monogamy หรือเปล่า monogamy ก็คือผัวเดียวเมียเดียวหรือเปล่า คือเราอะต้องรักเดียวใจเดียวไหม การที่เราตกลงกับคู่ของเราไม่ได้แปลว่าเราต้องมีเขาคนเดียวก็ได้นะคะ คือสังคมเราอะก็ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว การที่เรามีแฟนคนเดียวไม่ไปยุ่งกับคนอื่น แต่ถ้าเรากับเขาตกลงกันแล้วว่า ไม่เป็นไร คุณก็ไปยุ่งกับคนอื่นด้วยก็ได้ แต่คุณก็ต้องมีเราเฉยๆ ถ้าเราตกลงกันแล้วก็ไม่ผิดนะคะ คือขึ้นอยู่กับว่า relationship ของเราเป็นแบบไหน ต้องมีเซ็กกับฉันคนเดียวไหม หรือจะไปมีเซ็กกับคนอื่นก็ได้ แค่อยู่กับฉันก็พอ คือ ถ้าเราพอใจแบบนั้นจริงๆ แบบว่าไม่ใช่แค่พูดขึ้นมาเพราะงอนเพราะน้อยใจอะไร อันนั้นไม่นับนะคะ อันนี้คือเราต้องไปคิดว่าเป็นแบบไหน คือเชื่อว่าผู้หญิงส่วนใหญ่อะก็ต้องการผัวเดียวเมียเดียวอยู่แล้วแหละ หมายถึงไม่ได้ต้องการให้เขาไปมีเซ็กกับคนอื่น แต่อันนี้พูดถึงกรณีว่าถ้าเราไม่มายเราเฉยๆ แล้วเราพูดคุยกัน ปัญหาก็จะไม่เกิดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น 4 อย่างเหล่านี้ คือบางคนอาจจะมี combination ก็ได้ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยก็ได้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราคิดว่า เมื่อเราคิดจะมี relationship ใดๆต่อคนคนนึง อยากให้คิดถึง 4 เรื่องนี้เอาไว้นะคะ จริงๆคือถ้ามองในมุมของเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเรื่องเซ็กกับความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่ล้มเหลวทำให้คนความสัมพันธ์ของคนมีปัญหาหย่าร้างกันเลิกลากันเนี่ย มีการศึกษามาแล้วนะคะว่า 80% เกิดจากเรื่องเซ็กนะคะเรื่องเซ็กเป็นหนึ่งในเรื่องที่ มันมีปัญหาอยู่ลึกๆแต่ว่า ทำให้เหมือนกับทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมาเช่นเขาไปมีคนอื่นเขามีเซ็กกับคุณแล้วเขาไม่ happy หรือว่าคุณไม่เคยคุยกันเลยบนเตียงเราเข้าใจว่าเขา happy แต่เขาไม่ได้ happy แล้วเขาก็ไม่บอกเราเขาก็เลยไปมีเซ็กกับคนอื่นแล้วเขาเจอสิ่งที่ฟินกว่าแล้วเขาก็เลือกเซ็กมากกว่าเลือกเราแบบเนี้ยหลักๆคือมันเป็นเรื่องของเซ็กด้วยเหมือนกันแต่ถามว่าใดๆเลยการมีเซ็กปัญหาของเซ็กมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากความเข้าใจและการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจกันและต้องพูดคุยกันนะคะอย่างที่หมอเคยเล่าไปแล้วนะคะในเรื่องของโมเดลที่เป็น sexual cycle เนี่ยในที่สุดสุดท้ายเนี่ยโมเดลของผู้หญิงตามที่คุณโรสแมรี่แบสสันโมเดลเขาบอกมาว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่เป็นเส้นตรงเสมอไปและมันขึ้นกับประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยโดยผู้หญิงส่วนใหญ่อะความต้องการในเรื่องของเซ็กอะมักจะแปรตามประสบการณ์คือถ้าผู้หญิงที่เรารู้สึกว่าเรารักคนนี้แล้วเราอยากอยู่กับคนนี้แล้วบางทีเนี่ย เราสามารถที่จะมีเซ็กกับคนนี้ได้โดยที่จริงๆเราไม่ได้อยากมีเลยนะไม่ได้มีอารมณ์ไม่ได้อยากแต่แบบ พอแฟนเราอยากเราก็เลยอะโอเคมีกับแฟนหรือว่าเรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันเราสนิทสนมเราเคารพกันเราก็อยากจะมีให้เขาหรือว่าในคนที่แบบอยากมีลูกแต่เราก็ไม่ได้อยากมีเซ็กแต่เราก็ต้องการมีลูกเราก็เลยมีเพศสัมพันธ์หรือในคนที่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้อยากให้แฟนเราไปช่วยตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวเราสงสารเขาจังเลยหรืออะไรแบบนี้ซึ่งแฟนเราอาจจะยังไม่ทันนอกใจก็ได้นะคะแต่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีเซ็กกับเขาบ้างแล้วแหละเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้หรือจริงๆในคนที่แบบเข้าวัยทองช่องคลอดแห้งมีเซ็กแล้วก็เจ็บก็แสบคือไม่อยากมีเลยแต่รู้ว่าแฟนอยากมีอ่ะคือเรารักแฟนเราก็มีให้แฟนจริงก็ไม่ผิดนะคะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ relationship คือ มันไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะมีเซ็กกับคนนี้ได้ด้วยความอยากหรือความต้องการเสมอไปแต่สิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้โอเคที่จะมีเซ็กกับเขาได้นะคะ ทีนี้อีกเรื่องนึงนิดเดียวสุดท้ายเลยก็คือถ้าเราเกิดมาไม่เคยอยากมีเซ็กกับใครเลยคือไม่อยากมีจริงๆเราผิดไหมเนี่ย จริงๆก็ไม่ผิดนะคะมันก็มีคนประเภทที่แบบ asexual คือไม่ได้ชอบมีเซ็กไม่ได้อยากมีเซ็กเลยจริงๆหรือว่าทุกวันนี้เราก็โสดมาตลอดและเราไม่ได้รู้สึกอยากมีเซ็กคือคนโสดอาจจะอยากมีเซ็กนะคะแต่มันก็จะมีคนโสดที่ไม่ได้อยากมีเซ็กเลยและคนที่มีคู่แต่ก็ไม่ได้อยากมีเซ็กคือคนที่โสดแต่ไม่อยากมีเซ็กเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วไม่อยากมีเซ็กก็อาจจะต้องคุยกับคู่เราว่าเป็นยังไงแต่อยากให้มีคนเข้าใจว่ามีคนประเภทนึงอยู่คือคนที่ไม่สนใจทางเพศเลยและไม่ได้อยากมีเซ็กเลยก็มีเราจะเรียกว่า asexual นะคะซึ่งถามว่าพวกนี้คือพวกที่ผิดปกติไหม ไม่ได้ผิดปกตินะคะ จะบอกว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติหรอก แค่ว่าคนส่วนใหญ่เป็นแบบไหน เราเป็นแค่คนส่วนน้อย แต่เราไม่ใช่ผิดนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำปัญหาให้กับใคร ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทีนี้ก็จะมีความสัมพันธ์อีกบางอย่าง <laughs> พูดแล้วก็จะยาว เพิ่งนึกได้พอดีว่าอย่างเช่น อันนี้เป็นปัญหาที่บ่อย คนรู้สึกว่าคบกันนานๆแล้วเบื่อ เบื่อแบบว่าไม่อยากมีเซ็ก พอไม่อยากมีเซ็กรู้สึกว่าฉันหมดรักเขาหรือเปล่า ฉันก็เลยไม่อยากมีเซ็ก แล้วพอฉันไปเจอผู้ชายคนใหม่ที่มีเซ็กแล้วเร้าใจกว่า เราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย นี่มันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวก่อน เราต้องย้อนกลับมาคิดว่าความรักคืออะไร ถ้าเราไปเจอผู้ชายคนใหม่แล้วเราไปมีเซ็กแล้วมันใช่ เราอาจจะมี passion กับเขานะคะ แต่อีก2มุม เราไม่รู้นะว่าเรามีหรือเปล่า เราต้องย้อนกลับมาคิดว่าเรากับผู้ชายคนเดิมที่เรามีเซ็กจืดจางอยู่เนี่ย อีก2มุมเรามีไหม ความ intimacy กับความ commitment ที่เราอยากจะแต่งงานกับเขามีหรือเปล่า ถ้ามันยังมีจริงๆเราสามารถปรับเรื่องเซ็กของเราได้นะคะ เช่น เราอาจจะเปลี่ยนบรรยากาศหรือทำอะไรก็ตามให้เรารู้สึกว่า การมีเซ็กของเรามันสนุกขึ้น จริงๆก็ทำได้ แต่ถ้าเราคิดแล้ว แล้วเราได้ไปคุยแล้ว แล้วมันไม่ใช่จริงๆ ก็จบนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ ก็ในเรื่องของเซ็กส์ความรักความสัมพันธ์วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยาว แล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เสียว สมชื่อ porpear พาเสียวสักเท่าไหร่ แต่คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับการมีเซ็กส์นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองไปคิดดูว่าแบบ เราเนี่ยมีความรักแบบไหนกันแน่นะคะ ตามสามเหลี่ยมความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับแฟนเป็นแบบไหน อยากให้พูดคุยกันนะคะ ให้เข้าใจกัน เราจะได้อยู่กันได้ยาวๆ ถ้าคุยกันแล้วเราคิดว่าเราไม่ใช่ เราก็จะไปหาคนที่มันใช่จริงๆนะคะ คือจริงๆแล้วอยากจะบอกเลยว่าความรักที่สมบูรณ์แบบมันต้องมีเซ็กเป็นองค์ประกอบด้วย บางคนอาจจะไม่ให้ความสำคัญกับมัน มองว่าการมีเซ็กเป็นเรื่องไม่ดี เป็นเรื่องหมกมุ่น เพราะถูกปลูกฝังมา คิดว่าอยากให้เลิกความคิดนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะคะ และสิ่งที่เคยบอกไปแล้วนะคะว่าสาเหตุของการหย่าร้างมากถึง 80% มีการศึกษามาแล้วนะคะ ว่าเซ็กเนี่ยแหละเป็นสาเหตุหลักของการหย่าร้างนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คืออยากให้คุณเข้าใจกัน เปิดใจพูดคุยกัน เราไม่จำเป็นที่ต้องพูดคุยแค่ความสัมพันธ์นะคะ เราพูดคุยถึงเรื่องเซ็กกันได้เลยว่า ฉันชอบแบบนี้ จุดนี้คุณทำแล้วดี เราบอกเขาเลย เราทำแล้วเราชอบ อันนี้ทำเราไม่ชอบ เราอย่าไปตำหนิ เราเก็บไว้ก่อนก็ได้ ให้เราผ่านพ้นเซ็กวันนั้นไปก่อน วันรุ่งขึ้นหรืออนาคตเราค่อยไปบอกเขาว่า อันนั้นเราอาจจะไม่ค่อยชอบนะ เราชอบแบบนี้มากกว่า คือถ้าเราไปขัดจังหวะในช่วงที่เรามีเซ็กเลย มันอาจจะขุ่นเคืองกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคิดว่าอยากให้มี conversation ในช่วงที่มีเซ็กได้ไหม มีได้ แต่เอาให้มันซอฟต์ๆละมุนละมุนหน่อยอะ เอาให้มันแบบอย่าบาดหมางกัน เพราะบางทีมันทำให้เป็นปมในใจนะคะ สมมติเราไปว่าเขาว่าเฮ้ยเขาทำแล้วเราไม่ชอบอะ เราไม่ฟินเนี่ย เขารู้สึกแย่ไปเลยอะ บางทีอีกฝ่ายนึงรู้สึกแย่แล้วไม่มั่นใจ แล้วปรากฏว่ามีเซ็กกับเราไม่ได้ไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นคุยกันให้แบบให้เบาๆ ไม่ต้องหนักหน่วงมากนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะวันนี้สำหรับเรื่องเซ็กส์ความรักและความสัมพันธ์นะคะ ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast นะคะ แล้วก็ Facebook Blockdit นะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ